ที่พบกับมีโฮมฟาร์ม มื้อนี้เราจะมาชวนกันปลูกขิงเอาไว้กินเนาะ เราก็จะได้กินทั้งใบและทั้งหัวขิงอ่อน ขิงที่เราจะนำมาปลูกเนาะก็ได้ทั้งแบบหัวน้อย หัวใหญ่ก็แล้วแต่สิ่งที่แล้วแต่เรามักแบบปลูกใส่ทั้งกล่องโฟม หรือว่าถุงแบบนี้ก็ได้เนาะที่ว่าแม่เสริมเฮ็ดจำหน่ายให้ลูกค้าแบบนี้เลือกซื้อขิงเนาะเราจะเลือกเอาหัวเอาแก่แดแล้วก็เอาตัวที่บ่งามเนาะตัวที่เป็นขิงที่เขาเจ้าปาดมุนๆหั้นเนาะตัวนั้นมันจะราคาถูกแล้วมันก็จะออกดีเนาะตัวนั้นเราเอามาแล้วเราก็จะมาเบิ่งว่าหัวใดใหญ่เราก็จะมาปาดผ่าบ่ต้องย้านเนาะว่าขิงมันจะเหี่ยวหรือว่าตายเนาะมาผ่านี่เนาะเพราะแม่เสริมเฮ็ดแบ่งเฮ็ดขายเนาะแม่เสริมก็จะต้องการจำนวนหลายเนาะถ้าผู้ใดบ่ผ่าก็บ่เป็นหยังเด้อสำหรับที่ดินนี่ดินเนาะแม่เสริมจะใช้ดินผสมแกลบเนาะบ่มีฝุ่นเนาะใช้ดินอยู่ประมาณสองข้อมือก็พอแล้วเนาะบีบมันมุนๆดีแท้มันใช้ขี้ทรายก็จะดีคือกันเนาะโถตัวนี้ก็จะเป็นโถที่มีรูรั่วเนาะสามารถระบายน้ำได้เราก็จะขิงมาเลี้ยนใส่เนาะ นี่แม่นแม่เสริมหั่นบ่มไว้เนาะเพื่อว่าถ้ามันมันแตกแล้วเราก็จะไปใส่ถุง ถ้าผู้ใดอยากปลูกเลยก็แม่นเฮ็ดห่างๆไว้เลยเด้อเสริมแม่นต้องการจำนวนหลายเนาะเราก็จะเฮ็ดถี่ๆไว้แบบนี้ แล้วหลังจากที่ว่ามันแตกแล้วเราจะย้ายไปใส่ถุงหรือว่าใส่โถก็ได้เนาะแบบนี้มันจะประหยัดเวลาสำหรับคนที่เฮ็ดขาย แล้วเราก็จะใส่ดินบางๆเนาะกบบ่จำเป็นต้องหนา แค่บัดปกซื่อๆเนาะจากนี้เนาะเราก็จะไว้หม้องห่มเนาะ อ่า รดน้ำหั้นบ่ต้องบ่ต้องรดฟ้าวรดเทื่อเนาะสังเกตว่าดินมันแห้งแล้วค่อยใส่น้ำน้อยเดียวเนาะคันถ้าบ่รดน้ำหลายแล้วมันจะเน่าเนาะตัวนี้สำหรับขิง มื้อหน้าเนาะแม่เสริมจะมาอัปเดตอีกเทื่อนึงเนาะว่าเป็นจั่งใดแล้วเนาะขอบใจหลายๆที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่โฮมฟาร์มฝากกดไลค์กดแชร์ให้เฮาเด้อขอบใจ